บุรีรัมย์โยนยาวลูกนี้ไปหลุดแล้วโบลิกี้หลุดเดียวไปผ่านประตูไปแล้วดึงกลับมาอยู่ยิงใส่แปรเลียดเข้าไปอย่างสวยงาม บุรีรัมย์ออกนำหนึ่งศูนย์ท้ายเกมแล้ว ลูกนี้หลุดไปโบลิกี้แปเน้นๆเข้าไปอย่างสวยงามโอ้ โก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  เสียดายคักบาเมนสิได้เข้ารอบความทีมจากเคลีกโอ้ยบัดใดมึงไปมึงไปโอ้ยทดเวลาหน้าที่สุดท้ายครับผมพลาดคักบุรีรัมย์บ้านเฮาแต่กูได้เสื่องใส่กูเลยเอาเอาเอาเต้นเข้าไปโอ้ยหาขวามึงเอ้ยเอามึงภาพซ่าครับปั่นด้วยเท้าขวาเสียบเข้าไปโอ้ยดูปั่นเข้าไปโอ้ยเขียดเสาเข้าไปเสียดายแห้งพี่น้องเอ้ยโอ้ยอกหักดังเฮมเลย ตายตายตาย มาเห็ดดีใจรูปหัวใจอีกโอ้ยผาดคัก เสียดายแห้งพี่น้องเตะจุดโทษกับแพ้อีกดวงบดีคักบอเป็นหยังฤดูกาลหน้าสู้ไหมเอาไหมบุรีรัมย์ไทยแลนด์สำหรับคลิปที่ท่านมึงไปของหันหากท่านฟังแล้วผิดพลาดประการใดทางช่องกราบขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้หากฟังแล้วถือใจถือใจมักหลายๆกรุณากดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับเราเรรัน channel กับช่วงลีลาฟุตบอลเด้อขอบคุณครับบ๊ายบายพบๆกันไหม